ดูครับ น้ำแน่นมากนะครับโอ้โหปิดตาอย่างสวย สุดยอดครับผม ดูหัวน้ำของรังนี้นะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยครับผม สุดๆครับ ดูหัวน้ำครับ โอ้โหอลังการมาก อือหือแบบนี้คุ้มเลยครับดูครับ ปิดตาเนียนมากนะครับใหญ่ นะครับผม โอ้โหสุดยอดเบลเลอร์เลยครับผม สุดๆครับสุดๆอีกแล้ว ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับผม พรานนครนะครับกับช่องนครผึ้งหลวงนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับก็ยังออก หาผึ้งอยู่นะครับ เจอรังแรกแล้วครับ แต่รัง นิดเดียวนะครับ รังกระจิตเดียวนะครับผม ตรงนี้ครับ ทั้งเล็กทั้งใหม่นะครับ ดูใกล้ๆครับผม เพิ่งมาอยู่นะครับ เล็กมากนะครับผม ปล่อยนะครับ ต้นมะม่วงนะครับผม ไปครับ ตอนนี้มาเจอมิ้มรังนึงนะครับ อยู่ในนี้ครับผม ไปดู ไปดูกันครับ อยู่ในพุ่มหนามเลยนะครับผม พุ่มหนามเล็บเหยี่ยวนะครับ หรือหนามหมักเล็บแมวนะครับผม โอ้โห เนี่ยครับมิ้มเขาจะชอบอยู่อย่างนี้นะครับผม เอายากนิดนึงนะครับอยู่ในพุ่มน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะครับผม โอ้โหดูครับ อันนี้ผมเป่าควันใส่แล้วนะครับผม โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดครับผม สวยงามมากนะครับ ดูครับ น้ำแน่นมากนะครับโอ้โหปิดตาอย่างสวย สุดยอดครับผม ขอตัดครับ ดูครับ สุดยอดไปเลยครับ อือหือ ดูก้อนหัวน้ำครับ สุดๆไปเลยครับผม ก็โอเคครับผม สวยงามมาก เดี๋ยวลุยต่อนะครับ ก็หาดูตามพุ่ม น้ำเล็บเหยี่ยวนี่แหละครับ ก็เจออีกแล้วนะครับหนึ่งรังนะครับ เจออีกแล้วหนึ่งรังครับ รังที่สองนะครับ เป็นมิ้มนะครับ โอ้รังเล็กๆนะครับ รังไม่ใหญ่นะครับเล็กๆนะครับผม แต่การันตีได้เลยนะครับว่าน้ำ น้ำดีนะครับ รับรองได้นะครับว่าน้ำดีมากนะครับผม น้ำ ไม่รู้ว่าผมจะตัดได้ไหมนะครับโอ้โหน้ำทั้งนั้นเลยครับผม อลองดูนะครับผม ดูครับ โอ้โห เล็กๆนะครับแต่น้ำ ดูหัวน้ำครับ เล็กใหญ่การันตีนะครับ น้ำดีทุกรังนะครับผม เดี๋ยวตัดลงมานะครับ แหม่ดูครับ เล็กแต่หัวน้ำไม่เล็กนะครับ โอ้โหดูครับ สองรังนะครับนี่ครับเปรียบเทียบกันนะครับผม โอ้โหหัวน้ำดีมาก เสียดายรังเล็กไปหน่อยนะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อนะครับ นี่ครับหาตามพุ่มแบบนี้นะครับ อ่า ผึ้งมิ้มจะชอบ อ่าหมกหมกอยู่อย่างนี้นะครับผม อยู่หมดนะครับแบบนี้ สอง สองดูนะครับ นั่นไงครับโอ้โหเจออีกแล้วครับ อือหือไม่รู้ว่าผมจะเอาเข้าไปเอาได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห อยู่รกมากนะครับ นู่นเลยครับ นั่นแหละครับผม โอ้เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับ โอ้ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ โอ้โหครับอยู่กลางพุ่มเลยครับผม พุ่มหนามเลยนะครับ มาฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ดำๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมหาทางเข้าไปนะครับค่อยๆเข้าไปนะครับผมโอ้โหครับ ยังไม่ถึงนะครับดูครับ รังสวยนะครับยังไงผมก็ต้องเอาให้ได้นะครับผม โอ้โหอยู่ลึกมาก ดูครับหนามทั้งนั้นเลยครับผม ดูหัวน้ำของรังนี้นะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยครับผม โอ้โห ปิดตาขาวจั๊ว รังใหญ่ด้วยนะครับผม สุดๆครับผมสุดๆครับ ผมต้องแงบออกอีกสักหน่อยนะครับยังไปไม่ถึงนะครับผม โอ้โหหนามเยอะมาก โอเค เข้ามาถึงแล้วนะครับดูครับผม สุดๆครับ ดูหัวน้ำครับ โอ้โหอลังการมาก นี่ขนาดมิ้มนะครับ ถ้าเป็นผึ้งนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผม โอเคครับขอตัดครับผม โหดูเลยครับดูเลย อือหือแบบนี้คุ้มเลยครับดูครับ ปิดตาเนียนมากนะครับใหญ่ นะครับผม เด็ดมากนะครับรังนี้ เห็นไหมครับ เล็กใหญ่น้ำดีหมดนะครับ สุดยอดนะครับผม ขาวเนียนนะครับ แม่เจออีกแล้วครับโอ้โหรังนี้รังใหญ่ ใหญ่กว่าทุกรังเลยนะครับผม โอ้โห นี่ครับ สุดยอดครับรังนี้ ไปดูฝั่งนู้นกันครับโอ้โหดูครับ เบลเลอร์เลยครับผม ขอจัดการครับ อ่ะมาดูกันครับ โอ้โหดูครับ ดูหัวน้ำนะครับ อือหือ สุดๆครับสุดๆอีกแล้ว กรรไกรไม่ค่อยคมนะครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหแต่ละรัง ยอดทั้งนั้นเลยนะครับ อือหือสุดๆครับผม อย่างเนียนครับ ดูครับ สุดๆไปเลยครับ แต่ละรังสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับผม อีกหน่อยเขาก็ขึ้นนะครับ ทยอยขึ้นนะครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ